เรามีจุดหมายปลายทางที่เราชัดเจนเนี่ยเราก็มีเส้นทางที่ชัดเจนนะครับผม
ครับ บางทีชาวพุทธเองก็บางทีผมว่ามันก็ถูก สิ่งแวดล้อมข้างทางเนี่ยฉุดกระชากเอาไป หนึ่งทำให้ผิดเส้นทางไปเลยก็มีสอง ทำให้ วิถีชีวิตคือความสมบูรณ์แบบรถพังบ้าง น้ำมันหมดก่อนบ้างหมายถึงว่าคือมันเบี่ยงเบนนะฮะ หมายความว่ามันเบี่ยงเบนจากจุดเป้าหมายไปทำอย่างอื่น อย่างบางทีอย่าง พระสงฆ์ที่เรามุ่งเป้าหมายว่า ทำที่สุดแห่งทุกข์แต่กว่าจะทำถึงบางทีก็ไปทำกิจอย่างอื่นที่นอกจาก ตรงนั้นมันก็ทำให้ ผิดพลาดพลั้งเผลอหรือไปมีภาระอย่างอื่น อย่างมาเป็นพระสังฆาธิการเป็นเจ้าวาดเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองนี่ มันจะบั่นทอนวิถีชีวิตของความเป็นพระเป็นสมณะ อย่างมากทีเดียวอย่างผมเคยเป็นเจ้าวาดมาหลายวัดมันบั่นทอนจริงๆมาเป็นผู้เจ้าคณะผู้ปกครอง งานปกครองเอาไป หมดเลย เอาไปหมดเลยงานคณะงานอะไรต่างๆมันต้องมาจัดระบบโอ้ผมก็ดูนี่มันบั่นทอนวิถีชีวิตจริงๆของเราไปมาก แล้วก็วิถีชีวิตของพระสงฆ์ในยุคปัจจุบันก็จะ ห่างเหินพระธรรมวินัย พอห่างเหินพระธรรมวินัยกับเอาวิถีชีวิตของชาวโลกมา จัดการมาระบบปกครองมันก็เหมือนกับว่ามันดึงสภาพของความเป็นสมณะเป็นบรรพชิตเป็นนักบวชไป ค่อนข้างมากจึงทำให้ เราเข้าไปสู่ พระธรรมคำสอน หรือแม้แต่จะชิมรสแห่งความสงบและความสุข อันเกิดจากสมณธรรมเนี่ยไปได้ยากนะครับพระอาจารย์
ผม มันก็เราก็ประสบการณ์ของเราก็มีเนาะครับผม <laughs> อันนี้ก็ หลังจากเรามาเป็นผู้ดูแลผู้รับผิดชอบก็ การที่จะเจริญสมณธรรมก็ยากพอสมควรเราก็ต้องหาเวลาเนาะ ยิ่งถ้าประเทศไทยพระคุณเจ้ารับ ผิดชอบหน้าที่ เนี่ย แน่นอนมันก็จะยากมากขึ้น
ครับ แต่ก็บางทีมันมองดูบางทีมันก็จะทำให้ญาติโยมท้อแท้กับการเข้าถึงธรรม ก็จะทำยังไง <laughs> ทำไงที่ญาติโยมมีภาระเป็นฆราวาสเป็นคฤหัสถ์ผู้มี คฤหัสถ์อันครอบแล้ว <laughs> มีภาระมีหน้าที่ อย่างนี้มันก็จะ ช่วยเหลือญาติโยมในการเข้าหาธรรมได้อย่างไร ก็เป็นภาระเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ผู้มีจิตมีเมตตาหรือพระอาจารย์มีวิธีการยังไงเนาะให้โยมได้มีโอกาส อย่างเรา ถ้ามองตามอดีตเนาะนางวิสาขาก็ดีอนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็ดีหรืออุบาสกหลายท่านที่ดูแลพระศาสนาแต่สามารถเข้าถึงธรรมแต่ก็รับภาระหน้าที่มากนะครับอาจารย์
ก็ มันก็จริงอยู่ ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเหมือนโยมเจนี่อัตตานี่ก็
ครับ
ถือหน้าที่ดีอยู่แล้วก็มีโยมนุชนะในห้องวิปัสสนาของเรานี่ก็ทำหน้าที่
ครับ
ถือว่าชัก ชวนมา ปฏิบัติอยู่เรื่อยใช่ไหมครับ ก็ทำเป็นสม่ำเสมอก็ถือว่ามีการเสียสละ ควร มากทีเดียวทีนี้
ครับ ครับ
ที่มีเหมือนกับห้องวิปัสสนานี้ก็ถือว่าเป็นแปลตฟอร์มที่ เราได้ สร้างเอาไว้แล้วก็มีการชวน มาทำ เรื่อยสักวันหนึ่งเมื่อเหตุปัจจัย
ครับ
บรรจงกันก็เดี๋ยวเขาก็จะมาทำสมาธิ และ ค่อยมันถ้าหากว่าเหตุปัจจัยยังมาไม่ถึงมันก็ยากที่จะ เขามาสนใจธรรมะ นี่แหละคือเป็นเหตุหนึ่งที่ พระพุทธเจ้าท่านสอนเริ่มต้นที่ทุกข์ก่อนใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผม
ถ้าหากว่าเราเห็นทุกข์เมื่อไหร่เนี่ย ก็เริ่มเข้ามาธรรมะแล้ว แต่ทีนี้เนื่องจากว่าเรายังไม่เห็นทุกข์ ยังไม่เห็น ว่าทุกข์ในสังสารวัฏเนี่ยเราก็จะยากที่จะมาสนใจพระธรรมแล้วก็มาศึกษา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะล้มเลิกในการที่จะ แนะนำใช่ไหมครับเราก็มีหน้าที่ต้องแนะนำไป
ครับ
ทีนี้คนที่จะฟังมันก็ขึ้นอยู่กับว่า เขาจะฟังหรือไม่ฟังเนี่ยที่พระพุทธเจ้า หลังจากตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ท่านก็คิดว่าโอ้ธรรมะเนี่ยมันลึกซึ้ง คนที่มีธุลีในใจเนี่ยมีกิเลส เขาก็จะไม่สามารถเข้าใจ มันเป็นเรื่องที่ลำบากไม่ไปสอนดีกว่าใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
มันเป็น เกิดขึ้นก็มีพระพรหมสหัมปติพรหม
อืม
ใหม่ ให้ลมให้ พระพุทธเจ้านี้พิจารณาใหม่ พิจารณาเสร็จแล้วท่านก็เห็นว่าโอ้ คนก็มีหลายระดับเหมือนกัน
ครับโอเคเป็นดอกบัวสี่เหล่าตามที่เราได้ยินได้ฟังมาเนาะ
ใช่ครับผมในท่านก็ว่า
ดอกบัวเหล่าหนึ่งเหล่าสองเหล่าสามแล้วแต่ตามลำดับของปัญญาการสั่งสมบุญกุศลบารมี เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ใช่ครับผมนั่นแหละก็เลย ท่านก็บอกว่า ต่อไปนี้จะไปว่าแสดงธรรมและ คนที่มีศรัทธาขอให้เอาเงียหูฟังใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ก็เลย ท่านก็ประกาศศาสนา เราก็ถือว่าเราทำหน้าที่ประกาศศาสนาในขณะเดียวกันเราก็ได้ฝึกฝนไปด้วย
ครับ
อันนี้ก็ ว่าโอกาสเหตุปัจจัยและโอกาส ญาติโยมท่านที่ เห็นธรรมะเห็นทุกข์ ก็จะได้ฟังธรรมะก็เกิดอ๋อนี่ถึงเวลาแล้วจะได้ทำผลบารมีใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ครับก็มีลูกศิษย์คนหนึ่งแกเสียชีวิตไปแล้วทำงานอยู่สภาสังคมสงเคราะห์ แห่งประเทศไทยก็เสียชีวิตไปน่าจะร่วมๆ20 ปี มีหน้าที่ในการทำหน้าที่ดูแลบรรยายเป็นวิทยากรนี่แหละ เป็นโรคมะเร็งก็ทำงานบรรยายตามสถานการศึกษาตาม โรงเรียน แล้วก็กลุ่มยุวพุทธ ก็ทำงานกับผมมาสมัยนั้น ก็คำพูดที่ทำให้ผมรู้สึก ดีสำหรับโยมคนนี้ว่า แกก็ฝากว่าผมยังไงก็ฝาก ชีวิตผมจะเป็นตายได้ดีจะขอหันหลังพิงต้นโพตายให้ได้จะไม่ไปพิงสิ่งอื่นก็หมายถึงพิงหมายถึงยึดถือหมายถึง
อืม
พึ่งพาและอาศัยต้นโพก็หมายถึงพระพุทธศาสนา จะไม่ทำจิตนอกคำสอนพระพุทธเจ้ามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึก วาระสุดท้ายนะครับผมไปให้ศีลแกก่อนที่แกจะตายนะครับเป็นมะเร็ง
อืม
ผมพูดกรอกหูแกโยมเอกเนี่ยตมานะ ก็พอให้ศีลแกเสร็จ สักพักหนึ่งก็มันช่วยไม่ไหวอ่ะก็คือแกก็ไม่ได้รับรู้ ก็เสียชีวิตไปในอายุที่40กว่าปีไม่ถึง50
ครับ อืม
ก็คือน่าจะเป็นเป้าหมายว่าวิถีชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายของชาวบ้านชาวโลกก็ตาม อย่างที่เราพูดว่าคือเรดาร์เป้าหมายของชีวิตของเราเนี่ยถึงจะไม่บรรลุธรรมแต่เป้าหมายของเราก็คือต้อง มีที่พึ่งอันบริสุทธิ์คือพระรัตนตรัย นะพระอาจารย์
ถ้าหากว่าเรามีที่พึ่ง เราก็จะ ไปได้สบายด้วยครับเราก็มีความมั่น เหมือนกับว่าเวลาเรา ยังเด็กๆอยู่ยังเดินไม่ได้เราก็ต้องพึ่งพาอาศัยพ่อแม่พี่น้องการจะเดิน อันนี้ก็เวลาเดินมันก็คลุกคลาน บางทีก็ล้มบางทีก็ได้แต่ก็ในขณะเดียวกันเราก็ พึ่งพาอาศัยพ่อแม่พี่น้องเดิน
ครับ
จนเราได้เดินเป็น มั่นคงแล้วเราก็เดินเองได้
ครับ
ใช่ไหมในทางพระพุทธศาสนานี่ก็เหมือนกันถ้าหากว่าเรามีที่พึ่งแล้วเนี่ย ก็คือพึ่งพระรัตนตรัยเนี่ยช่วงแรกๆก็คุกคามใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็ แบบเข้าถึงสรณะบ้างไม่ถึงบ้างบางทีก็หลงทางบ้างแล้วก็เดี๋ยว
ครับ
ใหม่ แต่มี ทางที่ชัดเจน สุดท้ายเราก็เดินด้วยตนเองได้
ครับ
เนี่ย
ครับวันนี้ก็คงจะ ขอโอกาสเนาะคงจะร่วมสนทนาโยมเจนนี่มีอะไรหรือจะปิดห้องหรืออย่างไรเจริญพร จ้ะ จ้ะ อนุโมทนา
ในงั้นก็ถือว่าเป็นการ ได้สนทนาธรรมะในหลายรูปแบบหลายรสชาตินะวันนี้นะตอนนี้ก็เดี๋ยวมาสงบจิตสงบใจกัน นะขอเชิญทุกท่านนะขออนุญาตหลวงปู่ด้วยนะครับ ขอเชิญทุกท่านมานั่งสมาธิกัน ช่วงแรกเราต้องเข้าใจว่าการ ที่เราจะ ตีความมันขึ้นอยู่กับความคิดของเรานะ เพราะฉะนั้น การที่เราทำสมาธิก็คือ เข้าใจความคิดของเรานี่เอง ให้เกิด สงบ เพราะความคิดเนี่ยมันก็ ประกอบด้วยเหตุปัจจัยต่างๆ และความคิดนี้แหละเป็นเหตุ เราก็มีการยึดติด ยึดถือ เข้าใจ ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนั้น แต่จริง ความคิดแม้ความคิดเนี่ย ก็เหตุปัจจัยปรุงแต่ง มันต้องมี เหตุอื่นๆปัจจัยซึ่งกันและกันถึงจะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นการทำสมาธิก็คือเพื่อเข้าใจเหตุปัจจัยที่ทำให้เรามีความคิด นี่เรียกว่าเห็นตามความเป็นจริง ดังนั้นก็ ขอให้ทำใจให้สงบ ดูความคิดของตน ความเข้าใจของตน โดยอาศัย อารมณ์กรรมฐานของเรานี่แหละ อารมณ์กรรมฐานที่ตนถนัด ก็น้อมจิตมา กำหนดรู้ และปล่อยวาง สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องเห็นก่อน เห็นว่าเราอยู่ในสถานะไหนความคิดอยู่ในระบบไหน แล้วก็รู้ว่ามันเป็นอะไรอยู่ แล้วก็วางลง โดยอาศัยอารมณ์กรรมฐาน เราเห็นอารมณ์กรรมฐานนั้นแล้วก็รู้แล้วก็วางลงวางความคิดวางทุกอย่าง ใจเราก็จะสงบ ธรรมะเราก็จะเริ่มปรากฏขึ้น เข้าใจเหตุปัจจัย สิ่งต่างๆ เราก็จะไม่มีการยึดติด เพราะนั้นก็ เมื่อนั่งสมาธิแล้วก็ดูลมหายใจเข้าออกหรือหน้าท้องที่พองยุบหรืออารมณ์กรรมฐานของตน อย่าง เอาจิตมาไว้แนบแน่นกับอารมณ์กรรมฐานนั้น ไม่ต้องไปบังคับ ไม่ต้องไปเกรง มีหน้าที่เพียงแค่เฝ้าดูเหมือนกับว่านั่งอยู่ ริมแม่น้ำแล้วก็ดูแม่น้ำที่ไหลไป ไม่ต้องไปปรุงแต่งไปทางที่ชอบไม่ชอบ ไม่ยึดเอาอารมณ์ใดก็ตามเราไม่ยึดเอาว่าเป็นของที่น่ารัก น่าชัง เป็นหน้าที่เพียงแค่ดูตามความเป็นจริงตามธรรมชาติที่มันปรากฏขึ้น มันเป็นกระแสเท่านั้น ให้ตั้งจิตเป็นอุเบกขาเอาไว้อยู่ตลอดเวลา มาธิไปสักเล็กน้อยก่อนที่เราจะได้แผ่เมตตา เวลาเนาะสัพเพพุทธาบลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสธีภวันตุเต ช่วงที่เราแผ่เมตตานี่ก็นึกถึง คุณแม่ของหลวงปู่เขียว นะแม่ชีคุณยายแม่ชี นะคำเผา อายุตั้ง92นะที่รักษา อยู่ในโรงพยาบาล นะ ให้นึกถึงแล้วก็แผ่เมตตาไปให้ท่าน แล้วก็ถวายกำลังใจให้ หลวงปู่ด้วย ก็แผ่เมตตาไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด เอาไว้พระพร้อมกันเลยเนาะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ขออนุโมทนา บุญกับทุกท่านนะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้สมดังปรารถนาที่เป็นธรรมทุกประการเถิด